สวัสดีครับ ขออธิบายสำหรับ โปรเจกต์นะครับอาชีพ แปรงฟันอาชีพแปรงฟัน เรา สมัครฟรีเราจะมีรายได้ยังไงนะครับ สมัครฟรีแล้ว ทีมก็จะแจกยาสีฟันให้ทดลองฟรีนะครับขนาดทดลอง คนละ หนึ่งหลอดนะครับคนละ 1 หลอด เพราะว่า ตอนนี้มันเป็นกระแสหลาย ๆ บริษัทนะครับผิดกฎหมายนะครับเราก็เลยต้องทำความเข้าใจว่าของเราเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายจดทะเบียน 2 ระบบนะครับก็คือจะเป็นระบบ ขายตรงแล้วก็แบบตรงนะครับสามารถที่จะขายออนไลน์ได้ออฟไลน์ได้ นะครับแต่ทีมของเราสร้างระบบอาชีพแปรงฟันขึ้นมาเพื่อ ที่จะดึงค่าการตลาดในการแปรงฟันของเราในแต่ละวันนะครับ ดึงค่าการตลาด เพราะว่าคนที่ทำธุรกิจยาสีฟันเนี่ย ร่ำรวยมหาศาลจากการแปรงฟันของคนจนเราก็จนนะครับ เราก็จนเราก็แปรงฟัน ทีนี้เราจะทำยังไงให้การแปรงฟันของเราเนี่ยได้มีรายได้บ้างนะครับ ตอนวันนี้แค่ลอง ฟังดูว่า มันจะดีไหม ว่าถ้าเราจะ เข้าร่วมโครงการอาชีพแปรงฟันนะครับ ซึ่งพอเราแปรงฟันเสร็จอ่ะเราจะทำงานอื่นอะไรก็ได้เหมือนชีวิตเราปกติเลย มันไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมนะเราแปรงฟันปกติ ได้ยาสีฟันไปแล้วก็เราก็แค่ลองใช้แค่นั้นเอง ทีนี้รายได้จะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ยาสีฟันเป็นของบริษัท Phoenix Inter Corporation นะครับ ซึ่งมาดูแผนการตลาดกันนะครับ ใน ระบบของบริษัทนะครับ คุณสมบัติที่เราจะรับรายได้นะครับ หนึ่งถ้าเราสมัครฟรี0 บาท ไม่เสียเงินนะครับ เราก็จะได้รหัสสมาชิกมา แต่ เราก็จะมีรายได้เหมือนกันในกรณีที่เราไปแนะนำ แต่ใน โปรเจกต์อาชีพแปรงฟันนะครับเราแค่อยากจะให้ทุกคนแปรงฟันแล้วก็ลองใช้ยาสีฟันฟรีดู ถ้าชอบก็ซื้อ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ว่าอะไรก็ไม่ซื้อ ก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณไม่ซื้อต่อ มันจะมีรายได้หรือไม่ลองมาดูนะครับ ทีม จะลงคะแนนให้คนละ 200 คะแนนให้คุณเป็นตำแหน่ง dealer นะครับเอาคะแนนจากไหนก็เอาคะแนนที่ทีมเอายาสีฟันไปแจก แล้วก็สินค้าอีกหลาย ๆ ตัวที่ เราได้ทำการตลาดหลาย ๆ ช่องทางนะครับ เราก็มีคะแนนเข้ามา เราก็จะดันให้ทุกคนมีคะแนนคนละ 200 คะแนน 200 คะแนน เพื่อที่จะให้คุณมีรายได้ถ้าคุณซื้อเองก็จะใช้เงินประมาณ 1,695 บาท ที่เหลือก็จะเป็นตำแหน่ง VIP Dealer VVIP นะครับ MVP แล้วก็ Superstar Dealer อันนี้เราจะยังไม่พูดถึงก่อน เพราะว่า ให้ทุกคนไปเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะพูดถึงในกรอบของโปรเจกต์การแปรงฟันหรือว่าอาชีพแปรงฟันของเราก่อนนะครับ ทีนี้แผนการตลาดเนี่ยถ้าคุณ ร่วมโครงการอาชีพแปรงฟันร่วมโปรเจกต์นะครับ คุณใช้ยาสีฟันฟรี 1 หลอด ใช้ยาสีฟันฟรีนะครับ แล้วก็คุณก็ลงทะเบียนเป็นสมาชิก กับบริษัทนะครับ รายได้ที่คุณจะได้ข้อแรกก็คือข้อ 1 รายได้โบนัสนักขายคุณไม่ได้ขายข้อนี้คุณไม่ได้แน่นอน ข้อ 2 นะครับ โบนัสขยายธุรกิจหรือว่าค่าแนะนำคุณไม่ได้ทำคุณไม่ได้แนะนำคุณแค่ใช้เอง ข้อนี้คุณก็ไม่ได้โบนัสบริหารทีมคุณจะได้หรือไม่ 50-100% ข้อนี้ได้ครับ คือเดี๋ยวจะบอกให้ได้ยังไงนะครับข้อ 4 โบนัส matching คุณจะได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณไม่ได้ทำข้อ 2 ถ้าคุณทำข้อ 2 ข้อ 4 คุณก็จะได้ แต่โปรเจกต์ของเราคืออยากจะเอาคนที่ไม่เก่งมารวมตัวกันเอาคนที่ไม่เก่งมารวมตัวกันมาแปรงฟันอย่างเดียวเนี่ยมาทำให้คุณดูว่ามันเกิดรายได้จริงๆนะครับ โบนัสข้อ 5 Uni Level ข้อนี้ได้ครับได้ 20 ชั้น ชั้นละ10รหัสละคนละ 15% เนี่ยคุณได้ข้อ 6 โบนัส บริหารสาขาอันนี้เปิดคลังตรงนี้คุณก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ได้เปิดคลัง นะเพราะว่าคุณแค่แปรงฟันอย่างเดียวคุณได้โบนัส 2 ข้อ มาดูอันนี้ข้อนี้ข้อ 1 คุณก็ไม่ได้ข้อ 2 ได้ไหม ข้อ 2 ก็ไม่ได้นะครับโบนัสขยายธุรกิจ เดี๋ยวภาพไม่มาภาพลางๆ <laughs> ภาพลางๆนะครับโอเคไม่เป็นไร มาดูข้อ 3 โบนัสบริหารทีมนะครับทีมจะทำให้คุณมีรายได้เกิดขึ้น ทำยังไงก็ใครสมัครก่อนก็อยู่ก่อนพอ คนสมัครทีหลังก็เอามาต่อเป็นการสร้างเครือข่ายคนแปรงฟันสร้างเครือข่ายเพื่อให้คนที่สมัครก่อนเกิดรายได้ทีนี้ใครตัดสินใจก่อนสมัครฟรีไม่เสียตังค์สักบาท วันนี้เราแปรงฟันอยู่แล้ว เราแปรงฟันอยู่แล้วเจ้าของยาสีฟันนั้นรวยไหมรวยเราเจ็บปวดเราทรมานใจเราคิดหนักไหมเราไม่คิดอะไรแต่วันนี้ ลองไม่คิดอะไรบ้างมาร่วมโครงการอาชีพแปรงฟันเอายาสีฟันฟรีไปลองใช้ถ้าคุณไม่ซื้อเราไม่ว่าอะไรถ้าคุณชอบคุณจะซื้อต่อคุณก็ซื้อ นะครับ คุณจะมีรายได้สูงสุดวันละ 2,000 บาทนะครับ รายได้สูงสุด 2,000 บาทไม่ใช่ คุณจะมีรายได้สูงสุดวันละ 1,000 บาท วันละ 200 คะแนน วันละ 1,000 บาทนะดูช่องข้างบนสุดนะภาพมันไม่ชัดนะครับ แล้วก็ ถ้าตำแหน่งอื่น ดูก่อน ถ้าคุณมีรายได้ ตามที่ผมบอกคุณได้วันละพันคุณสามารถที่อัพตำแหน่ง คุณอยากได้วันละ 5,000 วันละ 16,000 วันละ 27,000 วันละ 40,000 วันละ 50,000 วันละ 60,000 สูงสุดวันละ 60,000 คุณก็สามารถที่จะอัพตำแหน่งตัวเองได้ แต่วันนี้เรามาวัดใจให้ได้วันละพันก่อน นะแปรงฟันอย่างเดียวก่อนแล้วก็ดูว่า ทีมจะทำให้คุณเห็นว่าคุณจะมีรายได้จริงหรือไม่ นะครับ สามเนี่ยมาวางอย่างเงี้ยมาวางแต่จะไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูจุดที่เห็น โบนัส matching คุณก็ไม่ได้นะ แล้วก็มาดู ตำแหน่ง Idol Star อันนี้ Idol Star ก็คุณก็ไม่ขึ้น เพราะว่าคุณไม่ได้แนะนำเอง คุณแค่แปรงฟันอย่างเดียว Wisdom ก็ไม่ขึ้น Elite ก็ไม่ขึ้นนะครับ นอกจากคุณจะอัพตำแหน่งแล้วก็ทำ ในแผน B นะครับ ก็คือแผนให้มีรายได้ 6 ช่องทาง ทีนี้มาดูการสมัครฟรีนะครับ มาดูข้อนี้ เราจะไปวางอย่างเงี้ยนะครับ จะแต่ว่าของคุณอ่ะมันจะเป็นตำแหน่ง มาดูตำแหน่ง dealer ของคุณ จะเป็นตำแหน่ง dealer นะครับ dealer ถ้ามีคะแนนเกิดขึ้นโบนัสขยายธุรกิจคุณจะไม่ได้เพราะคุณไม่ได้ทำเอง ทีมจะเอาคนโยนไปวางให้เกิดอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ มีคนคนละสองคนละสองติดตัวคนละสองคนละสองคุณก็จะมีทีมซ้ายกับทีมขวา ทีมซ้ายกับทีมขวาเมื่อมีคะแนนเกิดขึ้นทีมซ้ายทีมขวาวันละ 2,000 คะแนนซ้าย 2,000 คะแนนขวา คุณก็จะมีรายได้ข้อนี้ วันละ 1,000 บาท โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คุณจะมีรายได้สูงสุดวันละ 1,000 บาทกับตำแหน่งที่ทีมใส่คะแนนให้คุณ 200 คะแนน นะครับ ให้คุณเป็นตำแหน่ง dealer อันนี้ทีมช่วยนะครับ ช่วยเมื่อไหร่ ช่วยทยอยลงคะแนนให้นะครับ ในทุกๆ 5 วันเราจะเห็นมีคะแนนเกิดขึ้น อยู่แล้วนะครับ ก็แค่ อย่าซีเรียส อย่าซีเรียสนะครับ แค่นี้ก็มีคะแนนเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ โบนัสข้อที่ มันจะได้โบนัสข้อที่ 3กับข้อที่ 4 ใช่ไหม โบนัส Uni Level นะครับ ตรงนี้น่าจะหายแล้ว ทีนี้ โบนัส Uni Level นะครับ มาดู ดูนี่จะอธิบายคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าในนี้มัน ในหน้าจอมันหายแล้ว Uni Level โบนัสข้อที่ 5 นะครับ1แตก2 1แตก2นะครับ คุณก็คูณไป 1 2คูณ2เท่ากับ4ก็เอาขี4ไปคูณ2เอาผลลัพธ์ไปคูณ2 2 20 ชั้นนะครับ จะมีคนเรื่อยๆ คุณจะได้รหัสละ 15% ก็คือรหัสละ15 บาท รหัสคนแปรงฟันในองค์กรของคุณ วันนี้ทำไม บริษัทที่ขายยาสีฟันเขารวย คนแปรงฟันคนที่ใช้ยาสีฟันของเขานะครับ เยอะเป็นล้านล้านคนเขาก็เลยรวยเป็นล้านล้านบาท ทีนี้ถ้ามีคนแปรงฟันภายใต้องค์กรของคุณ คุณได้คนละ15 บาท 15 บาท จะได้ยังไงนะครับ เมื่อคุณมีรายได้ข้อที่2ข้อที่ 3 เมื่อกี้บริหารทีมใช่ไหมคุณได้วันละ 1,000 บาท บริษัทจะหัก auto ship 100 บาท แล้วก็พอมีรายได้ที่บริษัทหักบริษัทนั้นนะคุณสามารถไปเลือกสินค้าตัวไหนก็ได้ เดือนละ 100 PV จากเงินที่บริษัทหัก 10% นั้นนะครับ ก็จะมีรายได้คุณก็จะได้โบนัสข้อที่ 5 ถ้าคุณไม่อยากได้โบนัสข้อที่ 5 คุณแค่ไม่ต้องเอาเงินในเอา e-wallet ที่บริษัทหักเก็บไว้ให้คุณนั้น คุณก็ไม่ต้องซื้อให้มันอยู่แบบนั้นโบนัสข้อที่ 5 คุณก็จะไม่ได้ อันนี้ง่าย ๆนะครับ